เฮ้ยฝั่งนี้
อ๋อเดี๋ยวกวาดไม้ลง
ได้ป่ะเดี๋ยว
พุงปินเลย
ไหวป่ะ
ปิดพุงได้ปะ
เอ่อตอนแห่ขันหมากก็ ก็สนุกดีครับมีเพื่อนๆมาแห่กันแล้วก็ เดินกันตั้งแต่สกายวอล์กครับ
อ่า
น่าจะเป็น คนแรกในประเทศไทย ที่แห่ขันหมากจากสกายวอล์กเข้ามาที่นี่ ครับ
ตื่นเต้นค่ะตอนที่พี่หนุ่มมารับในห้องจับมือมือเย็นมากเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าต่อไปต้องทำอะไรต่อไปอะไร
ทราบว่าก่อนหน้านี้มีจดทะเบียนสมรสกันแล้ว
วันที่สองที่ผ่านมา
ค่ะก็พอดีฝ้ายกับพี่หนุ่มไปดูฤกษ์มาแล้วก็แบบได้วันที่สองกับวันที่สี่ก็เลยใช้ให้คุ้มทุกวันค่ะก็ก็ทุกวันก็เป็นวันที่ดีสำหรับเราสองคนก็เลยวันที่สองก็เลยเลือกเป็นวันที่จะจดทะเบียนสมรส
เปลี่ยนนามสกุลเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ยังค่ะยังเป็นนางสาวอริญรดา เหมือนเดิมเพราะว่ามันมีเรื่องเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางอย่างมันก็แบบมันมันวุ่นวายอ่ะ
ไม่มันมันมีด้วยอ่า
อ๋อ
ขอให้เรียบร้อยทุกอย่างก่อนแล้วก็ เปลี่ยนแน่นอนค่ะ
ที่เขตไหน
ความรู้สึกพอไปจดทะเบียนแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะวันนั้นที่แบบเข้าไปจดทะเบียนแล้วความรู้สึกฝ้ายเป็นไงบ้าง
ก็วันนั้นก็เป็นวันแรกที่เรา น่าจะเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายแน่ๆแน่ๆเพราะว่า เพราะว่าวันนั้นก็มีไปการไปไปทำบุญ
อืม
แล้วก็มีแบบหลวงพ่อค่ะที่เป็นพระอาจารย์ของพี่หนุ่มก็แบบรดน้ำให้ด้วยอวยพร
อืม
ก็มีความสุขมากครับ ตามประสาคนมีความรัก
ทำไมเราต้องทำไมเราถึงเลือกผู้หญิงคนนี้มาเป็นคู่ครองชีวิตสำหรับเรา
ก็ผมอยู่กับผู้หญิงคนนี้แล้วผมมีความสุข มาก ครับ
จริงๆแล้วเรื่องเวลามันก็ไม่สำคัญ เท่าไหร่นะคะ การเวลามันก็มันแค่ทำให้เราสองคนรู้จักกันมากมากมากขึ้นไปเท่านั้นเองแต่ว่าการตัดสินใจที่ฝ้ายจะแต่งงานกับพี่หนุ่มเพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าพี่หนุ่มดูแลฝ้ายได้แล้วก็ อยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขอบอุ่น ก็เลยใช้ชีวิต เป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ <laughs> ย้ำย้ำ
เฮ้ยมันเออ เออ
ดีกว่าแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตดีกว่าค่ะ
ประทับใจในตัวพี่หนุ่มคะมันต้องมีจุดที่เรารู้สึกว่าเออผู้ชายคนนี้ใช่และโดนแน่นอน
ก็เป็นผู้ชายอบอุ่นมั้งคะอืม
ฝ้ายล่ะคะเอ้ยพี่หนุ่มล่ะคะน้องฝ้ายเป็นไง
เขาเหมือนแม่ผมฮะ
อ๋อ ยังไงยังไงยังไงคะยังไง
พูดมาแบบนี้ไปถูกนะ
ก็ ก็มีลูกงองแงบ้างพองาม
อ่า
แล้วก็หงุดหงิดบ้างพองามไม่เคยเห็นใครเอ้ยเห็นเขาแบบว่าว่าร้ายหรือคิดร้ายอะไรกับใคร
อืมค่ะ
ผมเองซะอีกปากเสียกว่าเยอะเลย
อ๋อ
คือน้องฝ้ายเอาพี่หนุ่มอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้ยอยู่ตั้งนานแล้ว
เอ้ย ค่ะพี่หนุ่มค่ะ
ฝ้ายดุไหมคะพี่หนุ่ม
ครับ
ฝ้ายดุไหมคะ
เกือบเกือบฮะ อีกนิดเดียวจะเรียกว่าดุแล้วฮะตอนนี้
ใครดุกว่ากันสองคน
อืม
<laughs>
<laughs> เป็นบางเวลาค่ะ จะดุกันบ้างเป็นบางเวลาแต่ว่าสลับกันสลับกันเอาเป็นว่าเท่ากันแล้วกัน
ก็บอกกันอยู่เรื่อยๆนะครับว่าว่าเราจะดูแลกัน จนแก่จนเฒ่า
ฝ้าย
ก็แค่พี่หนุ่มอยากให้ไฟอารมณ์เบาลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ใจร้อนน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยงุนขี้หงุดหงิดน้อยลงก็เท่านั้นเองทุกอย่างมันก็จะทำให้เราอยู่ด้วยกันตลอดไป
อืม
ผมอยากมีครับ
คือตั้งใจ
ผมแก่แล้วฮะผมเริ่มแก่แล้ว ผมใกล้ผมใกล้ผมใกล้สี่สิบแล้วครับ
เริ่มด้วย
พี่พี่หนุ่มตั้งใจที่จะมีน้องปีนี้เลย
ตั้งใจมากครับ
โอ้โห
ผมตั้งใจมากฮะ
ถามพี่มอสศึกษารายละเอียดจากพี่มอสก่อนไหมคะว่าต้องทำยังไงถึงจะมีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ก็เท่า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 ที่ก็คิดว่าเรารู้พอๆกันฮะด้วยวิธีการ วิธีการเราทราบพอๆกันฮะ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มถามถามว่าล่ะ
เพราะอายุเราไล่ๆกัน
ฝ้ายว่าไงบ้างคะ
จริงๆไฟไฟยังไม่พร้อมค่ะเพราะว่าไฟรู้สึกว่าตัวเองยังน้อยอ่ะ
เขารู้สึกว่าเขายังเด็กอยู่
ใช่ใช่ค่ะก็ยังไม่พร้อมแต่ว่าพี่พี่หนุ่มอายุเยอะแล้วกลัวว่าจะแบบเวลาพาลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูเป็นคุณ
เพื่อนล้อ
เป็นคุณลุงคุณปู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะจริงนะตอนตอนตอนที่พ่อผมพาผมไปโรงเรียนตอนเด็กๆอ่ะผมมักจะนึกว่าแบบว่าคุณลุงพาลูกลูกมาหลานมา
อืม
แต่ไม่เป็นพ่อผมนะ
อยากได้ลูกชายลูกสาวคะเนี่ย
อะไรก็ได้ครับกระเทยก็ได้ทอมก็ได้ไม่เป็นไร ผมพูดจริงๆผมพูดจริงๆ
ทำไมอะคะทำไมพี่หนุ่มถึงมีมุมมองแบบนั้น ว่าเพศไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ถึงอะไรนะ ก็เขาเป็นลูกเรานี่ครับ
อืม
กี่คนดีคะ
กี่คนเองคะ
โห ก็ถ้าถ้าถ้างานน้อยก็คงเยอะถ้างานเยอะคงน้อยฮะ
ฝ้ายคะเขาพูดมาแบบนี้ฝ่ายสาวว่าไงบ้างคะฝ่ายเจ้าสาวว่าไงบ้าง
คนเดียวก็พอค่ะ
คอนเซปต์งานวันนี้เป็น เอ เอ เหรอคะหรือไงอริน
ฮะโฆษณากระดาษ ดับเบิลเอ ไม่ใช่ก็
เป็นไงบ้าง
อริลดาอรรถพร ดับเบิลเอ ครับก็มาซ้อนกัน ฮะวันหนึ่งไม่แน่อาจจะเห็นสินค้านะ ดับเบิลเอ กันก็ได้
ใครซ้อนหน้าใครซ้อนหลังอะคะ
แล้ว
เออแล้วได้
แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ ก็มันอยู่ที่ว่าใครเหนื่อยนะฮะ เล่นอย่างนี้ใช่ไหมเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
เอาจะให้ฝ้ายรับงานปกติหรือเปล่าคะ
รับครับงานปกติรับครับงานพิเศษต้องดูก่อนครับว่าจะรับหรือเปล่า
จะให้แบบว่า
ก็รับงานตามปกติแล้ว
ถ้ามีติดต่อถ่ายเซ็กซี่มาจะยอมไหมคะหลังจากนี้
เอ่อ ไม่รู้ว่า ถ้าสมมุติวันหนึ่งลูกโตมาแล้วดูแม่เซ็กซี่แล้วเขารู้สึกไง เฮ้ยแรงไว้วะ
อย่างนี้แสดงว่าไม่อยากให้รับประมาณนั้น
ไม่ฮะถ้าเกิดมันมันมันพอน่ารักมันก็โอเคนะจริงๆเราเคยตอนที่เราถ่ายเฮอร์เวอร์
เออ
น่ารักดีโอเคครับ ครับไม่ใช่มอเตอร์ไซค์น้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างงี้ป่ะ
แล้วหลังจากนี้การรับงานหรือว่าการอะไรอย่างนี้จะยังเหมือนเดิมไหมคะจะลดงานเพื่ออยู่กับคุณฝ้ายมากขึ้นไหมหรือว่าอะไรยังไงไหม
งานน้อยก็ตังค์น้อยเลยครับก็คงทำงานตามปกติแหล้วครับเพียงแต่ว่าทุกวันนี้ก็ก็ก็มีความสุขทั้งงานแล้วก็ ชีวิตที่เราเจอกัน
มีแพลนจะร่วมจะทำธุรกิจร่วมกันไหมคะ
ก็ดี น่าตอบบ้างดิ
คือธุรกิจร่วมกันเนี่ยเราคิดไว้หลายอย่างมากค่ะทั้ง เปิด ร้านเสื้อผ้าคิดว่าจะทำเป็นแบรนด์ของเราสองคนเองอะไรเงี้ยค่ะก็คิดคิดอยู่แต่ว่าหลังจากงานแต่งงานก็คงค่อยๆค่อยๆเริ่มเริ่มอะไรเงี้ยค่ะ
แล้ววันนี้ฝ้ายมีอะไรอยากบอกพี่หนุ่มไหมคะ
ก็ ก็รักพี่หนุ่มค่ะแล้วก็จะดูแลพี่หนุ่มให้ดีที่สุดตลอดไปค่ะ
พี่หนุ่มราคามีอะไรอยากฝากบอก
พี่หนุ่ม
ก็บอกอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
บอกว่า
ว่า
ก็ฝ้ายเป็นผู้หญิงที่ผมรักที่สุดในชีวิต ครับก็ก็จะดูแลให้ดีที่สุดจน วันสุดท้ายของชีวิต อ้วกไหม ใครอ้วกกระโถนเอ้ยห้องน้ำด้านหลัง ปั้มเลยไหม เฮ้ย บ้าเปล่า
รบกวนพี่หนุ่มกับยืน
หอมแก้มหน่อย
ครับ
จะบอกอีกทีว่าฉันรักเธอ จะบอกให้ฟังว่าฉันค้นเจอความหมายของการมีชีวิตอยู่ ก็รู้จากเธอไม่ใช่ใคร จะบอกอีกทีเธอไม่เชื่อกัน จะบอกอีกทีว่าความสำคัญเธอนั้นเป็นที่หนึ่งเหนือผู้ใด และไม่มีใครนอกจากเธอ อย่ากลัวกับคนที่เขามันนินทา อย่ากลัวว่าในแววตาฉันมีใครเชื่อในรักเราเชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใคร จะพยายามสร้างกลางระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใคร ถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ